คนไทยกินข้าวกันทุกวันเป็นอาหารหลักนะคะ แล้วเรารู้จักข้าวกันกี่ประเภทคะ วันนี้เรานำข้าวมาให้รู้จักมากขึ้นพร้อมทั้งประโยชน์ของข้าวแต่ละประเภทค่ะ ข้าวบาเล่ค่ะ มีวิตามิน บี หลายชนิดนะคะ แล้วก็มีวิตามิน อี ด้วย รวมทั้งมีแร่ธาตุอีกหลายอย่าง สอง ข้าวโอ๊ตค่ะ มีโปรตีนสูงที่สุด แล้วก็มีกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย ที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้นะคะ ถึง หก ชนิดเลยทีเดียว และแป้งในข้าวโอ๊ตนะคะ ย่อยได้ง่ายมาก ไฟเบอร์จากข้าวโอ๊ตนะคะ ก็มีคุณสมบัติพิเศษในการดูดซับของเสียในลำไส้ ซึ่งช่วยขับของเสียและก็พิษออกจากร่างกายได้ดี สาม ข้าวสาลีนะคะ ส่วนใหญ่นิยมนำมาใช้ทำขนมปังกันอย่างแพร่หลายนะคะ ในข้าวสาลีนะคะ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุสำคัญจะอยู่ในบริเวณเปลือกข้าวและจมูกข้าวสาลีค่ะ มีโปรตีน มีแร่ธาตุ แล้วก็วิตามินสูงกว่าข้าวเจ้านะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นพวกวิตามิน บี วิตามิน ซี และวิตามิน อี แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ คุณค่าทางโภชนาการโดยรวมนะคะ มีน้อยกว่าข้าวเจ้าค่ะ แล้วคุณล่ะคะ กินข้าวอะไรกันบ้าง ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ